สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับจากกระทรวงการคลังมาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับก็มีการสรุปนะณเมื่อวานนี้คือวันที่ สาม เมษายนเนี่ยนะครับมียอดใช้จ่ายสะสมนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทเลยนะครับโอ้ไม่น้อยนะครับหลายท่านมีการสอบถามมาด้วยนะครับว่าเอ๊ะรายการไหนนะในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่กดเงินสดได้นะครับผมนะก็วันนี้มาแจ้งและอัปเดตกันครับมีหนึ่งรายการเท่านั้นที่สามารถกดเป็นเงินสดได้รายการไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คมาตรวจสอบกันนะว่าทำอย่างไรนะครับ สำหรับในเรื่องของยอดใช้จ่ายสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับต้องบอกว่ารอบใหม่นี้นะวันที่ สาม เมษายนก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีการใช้สิทธิ์นะครับเยอะมากเลยก็คือร้านธงฟ้านะครับผมที่ท่านอาจจะไปเริ่มใช้กันมานะวันสองวันแล้วนะครับยอดสะสมจำนวนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทนะครับผมก็ไม่น้อยสำหรับในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนของร้านธงฟ้านะครับก็จะใช้สิทธิ์นะครับโดยการนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดบวกกับรหัสพินหกหลักนะครับไปใช้งานนะสำหรับในเรื่องของร้านธงฟ้าราคาประหยัดนั่นเองนะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับ สำหรับในเรื่องของร้านธงฟ้าก็มีคำถามมาว่านะมีการให้บริการแล้วก็จ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับเงินเนี่ยเข้าวันไหนอย่างไร ตามที่ข้อมูลนะครับปฏิทินการจ่ายเงินสวัสดิการแห่งรัฐเข้าบัญชีหน่วยงานหรือร้านค้าที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนเมษายนนะถ้าพูดถึงนะครับในการใช้งานเนาะนะครับเริ่มวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่เข้าเนี่ยนะครับก็จะมีการจ่ายหรือโอนเงินวันที่สามนะครับนะที่จะจ่ายเงินนะครับนี่ก็จะเป็นรอบถ้ามีการใช้บัตรวันที่สามนะครับผมก็จะมีการโอนเงินเข้าวันที่สี่หรือวันที่สี่เนี่ยนะครับผมมีการใช้บัตรนะหรือเขาเรียกว่าไปรูดนะฮะใช้บัตรร้านค้าก็จะได้รับการจ่ายเงินวันที่ห้านะครับผมเมษายนอย่างนี้นะครับหรือในส่วนของจ่ายวันที่ห้าวันที่หกร้านค้าก็จะได้รับในวันที่เจ็ดเมษายนอย่างนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นปฏิทินนะครับในรูปแบบนะครับหรือช่วงสงกรานต์นะท่านมีการจ่าย สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เมษายนนะครับผมในการที่ประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยไปดำเนินการรูดซื้อสินค้านะครับเงินก็จะโอนเข้านะครับให้กับร้านค้าคือวันที่ สิบแปด เมษายนอย่างนี้เป็นต้นอ่านี่ก็คือลองตรวจสอบตรวจเช็คนะครับสำหรับในเรื่องของวันใช้จ่ายหรือวันรูดของประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์นะครับไปเรียบร้อยแล้วทางด้านของร้านค้าเนี่ยนะครับผมจะได้รับเงินนะครับนะในการที่กระทรวงการคลังจ่ายเงินเข้าไปเนี่ยวันไหนอย่างไรก็เทียบปฏิทินตรงนี้นะก็น่าจะมีความชัดเจนนะครับมากขึ้นแล้วก็ตอบคำถามให้กับทางด้านของร้านธงฟ้าราคาประหยัดที่มีเครื่องรูดนะครับอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเครื่องรูด อี ดี ซี ดังกล่าวนี้นะให้กับท่านรับทราบนะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมจากกระทรวงคลังที่มีรายละเอียดนะครับให้กับท่านรับทราบนะนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของการสรุปนะครับหลายท่านก็ติดตามอยู่ว่าเป็นการสรุปจากกระทรวงคลังเหมือนเดิมนะครับณวันที่สามเมษายนก็คือเมื่อวานนี้นะครับเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.มีผู้ที่ผ่านคุณสมบัตินะครับอยู่ที่ สิบสี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบ คนนะครับถ้าเราดูในเรื่องของการยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับก็คือผ่านสามด่านจำนวนทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ สิบสองล้านเก้าแสนสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนด้วยกันนะครับผมที่ดำเนินการยืนยันตัวตนนะครับผ่านด่านที่สามเรียบร้อยแล้วซึ่งก็แบ่งเป็นรอบนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าแต่ละรอบเนี่ยนะครับได้รับสิทธิ์วันไหนอย่างไรนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีกลุ่มคนที่ต้องไปดำเนินการเลยครับยื่นผลอุทธรณ์นะครับผลการพิจารณาซึ่งถ้าเราดูนะครับในเรื่องของการพิจารณาที่ไม่ผ่านนะก็อยู่ที่นะครับ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหกร้อยเก้าสิบสาม คนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าที่มีการนะครับดำเนินการยืนยันตัวตนแล้วก็ยืนยันตัวตนเนี่ยนะครับผมไม่สำเร็จก็คือด่านที่สามนี้ขึ้นกากบาทนะครับเนื่องจากการตรวจสอบสถานะบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยไม่ผ่านซึ่งในกรณีนี้ขอให้ผู้ที่ยืนยันตัวตนนะครับไม่สำเร็จตรวจสอบและก็แก้ไขข้อมูลนะครับณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตกรุงเทพหรือหากตรวจสอบและแก้ไขสถานะบัตรประจำตัวประชาชนแล้วให้ดำเนินการยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งอ่านี่กรณีที่ด่านที่สามนะครับขึ้นกากบาทนะครับก็ลองตรวจสอบแล้วก็เช็ควิธีการนะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่กระทรวงคลังสรุปให้กับทุกท่านเห็นภาพเนาะว่ายืนยันตัวตนสำเร็จแล้วจำนวนเท่าไหร่นะครับผลการพิจารณาคุณสมบัติไม่ผ่านจำนวนเท่าไหร่รวมไปถึงนะครับในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับไม่ผ่านด่านที่สามต้องทำอย่างไรก็เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจในแต่ละกลุ่มนะครับที่ดำเนินการเนาะนะครับโดยยอดทั้งหมดก็สิบสี่กว่าล้านคนนะครับผมที่ดำเนินการนะครับผมกระทรวงคลังได้แจ้งเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตามนี้นะครับทีนี้สำหรับในเรื่องของผลการยืนยันแต่ละรอบนะครับขออนุญาตทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในกรณีที่ท่านดำเนินการยืนยันในรอบดังกล่าวก็คือหนึ่งมีนาถึงยี่สิบหกมีนาก็ใช้สิทธิ์นะครับหนึ่งเมษายนตามลำดับนะอันนี้ปกติโดยทั่วไปนะครับในการยืนยันตัวตนรอบ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง ยี่สิบหก เมษายนนะครับก็จะได้รับนะครับในเรื่องของการใช้สิทธิ์วันที่หนึ่งพฤษภานะซึ่งในรอบนี้ก็ได้รับสามร้อยบาทแล้วก็บวกกับนะครับย้อนหลังของเดือนเมษายนอีกสามร้อยก็เป็นหกร้อยบาทนะครับหรือท่านดำเนินการยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง ยี่สิบหก พฤษภานะครับก็จะใช้สิทธิ์ในวันที่หนึ่งมิถุนาซึ่งก็ได้รอบของเดือนนี้สามร้อยบวกกับย้อนหลังอีกสองเดือนนะครับผมก็คือพฤษภากับเมษายนหกร้อยรวมแล้วเป็นเก้าร้อยตามลำดับนะครับผมนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบนะครับผมแล้วก็ถ้ายืนยันตัวตนสำเร็จในรอบ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบหก มิถุนาก็จะใช้สิทธิ์ในรอบของ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับอันนี้ก็ได้รับ สาม ร้อย บวกย้อนหลังอีก เก้าร้อย นะฮะเพราะนั้นก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะอ่านี่ก็เป็นการแจ้งอัปเดตกันนะครับเพราะนั้นท่านจะต้องไปทำการยืนยันตัวตนแบบนี้ให้สำเร็จเสียก่อนนะฮะถึงจะดำเนินการยื่นตามรอบตามรอบที่เขากำหนดเนี่ยก็ใช้สิทธิ์นะครับในรอบดังกล่าวที่แบ่งปันไปแล้วก็มีสิทธิ์ย้อนหลังนะครับผมตามที่แจกแจงไปเช่นเดียวกันนะครับทีนี้มาดูครับไฮไลท์หลายท่านก็สอบถามว่ามีหนึ่งรายการรายการไหนล่ะนะครับที่มีการกดเงินสดได้สำหรับเดือนเมษายนครับตามที่หลายท่านรับทราบก็คือถ้าเป็นวงเงินซื้อสินค้าก็ได้รับสามร้อยบาทที่ใช้ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับอันนี้ก็นำบัตรประชาชนนะครับไปรูดนะที่เครื่อง อี ดี ซี ก็ดีหรือนะครับแอปพลิเคชันถุงเงินก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องใช้รหัสผ่านด้วยในเรื่องของวงเงินนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของรอบของกลุ่มเปราะบางเนะตามที่แจกแจงไปนะครับมีในส่วนของค่าไฟนะครับไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะค่าน้ำประปานะครับก็มีการช่วยเหลือหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับนะส่วนเกินหนึ่งร้อยก็เป็นจ่ายส่วนต่างไปนะครับอันนี้นะครับสองรายการนี้ก็คือค่าไฟกับค่าน้ำประปาหลายท่านก็สอบถามเข้ามาสำหรับรอบใหม่นะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะนะครับผมแล้วก็นะครับในส่วนของการโอนเงินนะครับก็ไม่มีนะถ้าท่านตรงตามเงื่อนไขนะครับบิลก็จะเป็นศูนย์บาทนะครับอันนี้ก็แจกแจงกันเพิ่มเติมนะเพราะว่าหลายท่านก็สอบถามเข้ามาพอสมควรนะครับสำหรับในหนึ่งรายการนะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทางด้านของผู้พิการนะครับที่ได้รับสิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็จะเป็นผลพวงสำหรับในเรื่องของการที่จะมีการโอนเงินเข้าให้อันนี้ต้องบอกว่าผู้พิการนะครับท่านจะต้องดำเนินการไปผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็รายการนี้ตามที่แจ้งไปนะครับว่าหนึ่งรายการที่ผู้ที่นะครับได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับก็จะได้รับสองร้อยบาทนะครับสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้เพราะว่าโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ท่านผูกด้วยนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่แจ้งให้ท่านรับทราบนะครับแล้วก็ในส่วนของรายการของผู้ประกันตนนะครับมาตราสามสาม สามเก้าก็จะมีนะครับวันที่สามสิบเมษายนนี้ก็เป็นเงินสงเคราะห์บุตรแปดร้อยบาทนะครับผมก็ระยะเวลาก็ถึงนะครับหกขวบอ่ะนี่ก็เป็นโดยรวมนะครับในเรื่องของการสรุปให้กับทุกท่านได้รับทราบเพราะนั้นหนึ่งรายการที่เน้นย้ำแล้วก็สอบถามเข้ามาที่บอกว่านะครับสามารถกดเป็นเงินสดได้ก็คือรายการเบี้ยเพิ่มผู้พิการนะครับที่นะครับเข้าในเรื่องของบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันให้กับท่านได้รับทราบในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ